INS Vikramaditya หรือ INS Vikramaditya คือเรือบรรทุกเครื่องบินหลักของกองทัพเรืออินเดีย ซึ่งมีจุดเริ่มต้นมาจากอดีตเรือรบโซเวียตชื่อว่า Admiral Gorshkov หลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายอินเดียได้ตกลงซื้อเรือลำนี้จากรัสเซียในปี สองพันสี่ และได้ทำการดัดแปลงใหม่อย่างสมบูรณ์ โดยใช้เวลานานถึงเกือบ สิบ ปีในการปรับปรุงให้กลายเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินสมัยใหม่ที่มีความสามารถในการรบครบวงจร INS Vikramaditya ได้รับการตั้งชื่อตามกษัตริย์ผู้มีชื่อเสียงของอินเดียโบราณ และได้เข้าประจำการในกองทัพเรืออินเดียอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบสาม ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของยุทธศาสตร์ทางทะเลของประเทศ ขีดขีดขีด ความยิ่งใหญ่ของเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ INS Vikramaditya มีขนาดมหึมาด้วยความยาวกว่า สองร้อยแปดสิบสี่ เมตร น้ำหนักระวางบรรทุกกว่า สี่หมื่นห้าพัน ตัน และสามารถบรรทุกอากาศยานได้ประมาณ สามสิบ ลำ โดยรวมถึงเครื่องบินรบ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเก้า เค ซึ่งเป็นหัวใจหลักของกองบินบนเรือ ลานบินของเรือลำนี้ออกแบบเป็นแบบสกีจัมป์เพื่อให้เครื่องบินสามารถทะยานขึ้นได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องยิงแบบแอร์คาทาปุลอ นอกจากเครื่องบินรบแล้วยังสามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้หลากหลายรุ่น เพื่อภารกิจต่างๆ เช่นการลาดตระเวนการกู้ภัยหรือการต่อต้านเรือดำน้ำเรือยังมีระบบป้องกันตนเองที่ล้ำสมัย รวมถึงระบบเรดาร์และสื่อสารที่ครบครัน ทำให้ INS Vikramaditya กลายเป็นศูนย์กลางบัญชาการเคลื่อนที่ในทะเลได้อย่างสมบูรณ์ ขีดขีดขีด พลังขับเคลื่อนและขีดความสามารถ INS Vikramaditya ใช้พลังงานจากหม้อน้ำแรงดันสูงจำนวน แปด เครื่องที่ขับเคลื่อนใบจากจำนวน สี่ ใบทำให้เรือสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง สามสิบ นอต หรือประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับเรือที่มีขนาดใหญ่เช่นนี้ เรือลำนี้สามารถปฏิบัติการในทะเลได้ต่อเนื่องนานถึง สี่สิบห้า วันโดยไม่ต้องเข้าฝั่งอีกทั้งยังมีลูกเรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นายประกอบด้วยนักบินวิศวกรเจ้าหน้าที่ประจำระบบอาวุธและเจ้าหน้าที่สนับสนุนที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษ ขีดขีดขีด INS Vikramaditya กับบทบาทในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ในยุคที่การแข่งขันด้านกำลังทางทะเลเพิ่มสูงขึ้นในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกการมีเรือบรรทุกเครื่องบินอย่าง INS Vikramaditya ทำให้อินเดียมีบทบาทที่สำคัญยิ่งยวดในการปกป้องเส้นทางเดินเรือทางยุทธศาสตร์ และสร้างดุลอำนาจในภูมิภาค เรือลำนี้ถูกนำมาใช้ในหลายภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมรบร่วมกับประเทศพันธมิตร การช่วยเหลือภัยพิบัติรวมถึงการแสดงแสนยานุภาพต่อคู่แข่งในภูมิภาค เป็นเครื่องมือทางการทูตและยุทธศาสตร์ที่มีอำนาจไม่น้อยไปกว่าอาวุธจริง ขีดขีดขีดความท้าทายและการพัฒนาในอนาคต แม้ INS Vikramaditya จะเป็นกำลังสำคัญของกองทัพเรืออินเดีย แต่เรือลำนี้ก็ไม่พ้นจากปัญหาทางเทคนิคและต้นทุนการบำรุงรักษาที่สูงมาก ในช่วงปีแรกขององค์การใช้งานมีรายงานเกี่ยวกับความขัดข้องของระบบพลังงาน และต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากในการปรับปรุงให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่อง อินเดียจึงเร่งพัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ผลิตเองภายในประเทศ เช่น INS Vikrant ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกที่สร้างโดยอู่ต่อเรืออินเดียเอง เพื่อเสริมกำลังทางทะเลอย่างยั่งยืนในระยะยาว ขีดขีดขีด สัญลักษณ์ของพลังทะเลใหม่ของอินเดีย INS Vikramaditya ไม่ได้เป็นเพียงเรือรบธรรมดาแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า การพึ่งพาตนเองและบทบาทที่เพิ่มขึ้นของอินเดียในเวทีโลก เป็นภาพสะท้อนของยุทธศาสตร์ Blue Water Navy ซึ่งหมายถึงความสามารถในการปฏิบัติการทางทะเลนอกชายฝั่งประเทศอย่างอิสระ ด้วยความยิ่งใหญ่ของเรือลำนี้อินเดียสามารถสร้างสมดุลทางอำนาจในภูมิภาค และส่งเสริมความมั่นคงทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลกอย่างมีประสิทธิภาพ